กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะผมตอนนี้ท่านก็อยู่ช่องเฮียคนดีคนเดิมนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกม Lucky Neko หรือ Neko นำโชคนะครับไปกันนะฮะมา วันนี้เราจะมา จัดแบบยังไงดี เอาทุนมาหนาๆเลย เราจะซื้อกันยับยับเลยแล้วกันนะลองวัดตั้งแต่ไม้ ไม้สามเลยแล้วกันนะไปฮะลองดูฮะผมไป วัดกันตั้งแต่หัวม้วนยันจบม้วนเลยแล้วกันนะไม่ต้องคิดอะไรมากนะใส่อย่างเดียวครับผมวันนี้นะ อ่า สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมมาส่วนใครอยากเห็นผมทำอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะฮะแนะนำกันเข้ามาได้เลยผมอ่านและตอบทุกคอมเมนต์นะครับ จัดไปครับผมเปิดแรกจัดมาก่อน เรามาดูจะเป็นยังไง ไปฮะ ยังไงครับผม เอ้ยสี่หมุนคูณหกครับผม มาพัดชมพูมาก่อนเลยฮะมายังไงต่อ เอาหน่อยฮะเอาหน่อยเออ เพี้ยเข้ามา เอานะเอานะเข้าหรือเปล่ามับไม่เข้าไม่เป็นไรฮะ เอาหน่อยมาสองหมุนสุดท้าย โหแล้วตัวคูณมาเต็มเครื่องขนาดนี้ เออ ได้มาทำไมตัวคูณอ่ะเออมาดิไหลหรือเปล่าไหลพัดชมพูแน่นอนครับผมช็อตนี้แน่นอนเลยโอ้โห โอ้โหน้ำตาจินไหลฮะ โอเค <laughs> ถือว่าได้อยู่นิดนึงนะฮะผมไปต่อเดี๋ยวขยับต่อเลย ไปขยับเราเล่นไม้ขี้นะขยับไม้ห้าเลย นะฮะขยับไม้ห้าเลย จัดไปครับผม ซื้อต่อฮะ ขยับต่อไป ซื้อเลยไป และเดี๋ยวเรามาดูต่อยังไง โอเคไหม ไปต่อหน้าคิว โอ้โหไป เอาละอุ้ยมาดิ ไหลไหมหน้าเคหน้าเคไปต่อดิอุ้ยบั้มเข้าไปดิอุ้ยหนึ่งหกศูนย์ ไปต่อหูปลาดิบไม่เข้า รับก่อนเลย หนึ่งเจ็ดสองครับผมอีกเจ็ดหมุนคูณแปดฮะ ว่ายังไงเออ ว่ายังไง เออ เคคูณสิบสองไปดิเออ จัดไปโอ้ยเอาหน่อย มาหน่อยฮะ ไวลง เอออุ้ยช็อตนี้มาแน่มาแน่หนึ่งสี่ศูนย์แล้วไหลต่อไหลต่อด้วย โอ้โหยังอย่าไปหยุดอย่าไปหยอง โอ้โห รับอยู่ที่สามศูนย์สี่ฮะ super mega นะและอีกสามหมุนคูณสิบหก จัดไปคูณสิบแปดเข้าไปแล้ว มาต่อดิโอ้โห ได้แล้วหยุดได้แล้วหยุดไม่เฟี้ยวเลยฮะ เอาหน่อยเอออย่างนั้นล่ะ ดุกดิกดุกดิกดุกดิก ไป เออเอาหน่อย เอาหน่อยฮะ ยังไง เออ เอาวะเอาวะ ไปครับผมเจ็ดสองเจ็ดครับผม มา ขยับต่อเลย นะฮะขยับต่อเลยครับผม ไปฮะ ซื้อต่อครับผม ไม่ต้องลงไม่ต้องลุ้น ปล่อยเลื้อยเขาเรียกปล่อยเลื้อย ไปฮะ ไปยังไงต่อ อืม เอาเรื่องไหม ยังไม่ค่อยจะเท่าไหร่นะที่ดูดูมานะ เออ อันนี้ถือว่าดีนะมันอ่าน้อยมันได้น้อยอยู่นะแต่ก็ยังได้อยู่ เท่าไหร่ เฮ้ยเอาหน่อย จะหมดแล้วอุ้ยสาหร่ายช็อตนี้มา เอาดิปลาดิบมาต่อครับผมอุ้ยมาแล้ว เอาเรื่องนะ เฮ้ย ไหลไหลยาวไป ขอท้ายพายุโอ้โหพระชมพูเมื่อกี้ จับก่อนหนึ่งสองสองห้าฮะ แล้วหมุนสุดท้ายโอ้โหเก็บแม่มแต่ตัวคูณ โอเค รอบนี้เดี๋ยวไปไม้สิบเลย เราไปไม้สิบเลยเท่าไหร่ โอ้ไม้สิบ จัดไปฮะ สับไปเลยดีกว่า มาถึงเก็บตัวคูณก่อนเลยฮะ โอ้โห เอาเรื่องไหมเนี่ย จัดไป เออ แววมาดีครับผม รอบนี้ แววมาดี เออ ดูดิ แต่ได้น้อยนะ เออ มา แววดีอยู่ อุ้ยเนี่ย เข่ามาแล้ว เข่ามาแล้วฮะ โอ้ ดู ดูดิไหลต่อไป จัดไป คูณสิบสองอะ รับมาที่สามสี่ศูนย์ หกหมุนคูณสิบสอง เอาหน่อย เออ มาดิ มาแล้วสุดท้ายแล้ว โอ้โห น้ำตาจะไหลฮะ โอ้โห โอเค ไม่เป็นไรครับผม มา เดี๋ยวเรานี่เลย ยี่ไปเลย มา สุดท้ายแล้วท้ายสุดแล้วกันนะฮะ จัดไป ไม่เขาก็เราฮะ สับไปเลยฮะ ใจร้อน เล่นมาตั้งนานครับผม กำไรอยู่ประมาณเท่าไหร่เอง แปดร้อย เอาหน่อยฮะ เออ มา สาหร่ายมาอีกสามสิบหกแล้ววาย โอ้วายแม่งไม่เชื่อมอะไรเลย โอ้โห ยังไงฮะ โอ้โห ดูดิ ไม่ใช่แล้วแมว หรือว่าเราซื้อเยอะเกินไป โอ้โห เก็บแต่ตัวคูณนะฮะ จังหวะนี้ เออ มาดิ เอาอีก เออ มา อย่างนี้สิ อะไรวะ ทุนยังไม่ได้คืนเลยฮะตอนนี้ เฮ้ย จะหมดแล้ว มาสิ เอาโอ้โห ดูดิ ให้แต่ตัวคูณน่ะ เอาหน่อย เออ อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ เออ ได้ ได้คืนมาหน่อยละ อุ้ยนี่ มาแล้ว เอาเรื่องปลาดิบฮะ โอ้โห สุดท้ายแล้วเขาก็มา อ้าวเรื่องฮะ สองสองสองศูนย์นะ ซุปเปอร์เมกะ และหมุนสุดท้าย โอ้โห นั่นแจกแม่มแต่ตัวคูณ โอเคฮะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยดีกว่านะวันนี้นะ โอ้โห วันนี้เอามาหนึ่งศูนย์ศูนย์นะ ได้มาประมาณสามเท่านะ โอเค ถือว่าดี ถือว่าดีอยู่ มันมาตอนท้ายนะฮะ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับผม นะฮะ ส่วนใครจะคอมเมนต์ ขออะไรก็ขอกันเข้ามาได้เลยนะ เฮียและอ่านและตอบทุกคอมเมนต์นะครับ มาครับผม ท้ายและท้ายสุดนี้ไม่ว่ามาจะเร็วสักแค่ไหนก็ต้องแพ้ลานะ เพราะว่าลาไปก่อนนะผม บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าฮะ